ผมจะรู้สึกว่า ขอให้เราทำในสิ่งที่เราชอบทำแล้วเนี่ยมีความสุขผมเชื่อว่าความสุขของทุกคนเนี่ยจะลงท้ายที่เหมือนกันอันหนึ่งก็คือทำเพื่อคนอื่น โดยไม่หวังอะไรเลยและอันนี้เป็นความสุขที่แท้จริงถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ให้นะเราจะมีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับ ผมรู้ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแพทย์แล้วว่าผมเนี่ยสนใจงานวิจัยโดยนิสัยผมผมรู้ว่าเป็นผมเป็นนักวิจัยมากกว่าเป็นหมอสิ่งที่ผมชอบนอกจากวิจัยแล้วก็คือสอนหนังสือผมชอบสอนนักเรียนมากมากทีเดียวนะผมรู้สึกมีความสนุก ผมจบแพทย์นะฮะแพทย์แพทยศาสตร์บัณฑิตที่มหิดลที่ คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีปีสองห้าหนึ่งหกหลังจากจบแล้วเนี่ย ผมก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชากายวิภาคศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลสอนเรื่องเกี่ยวกับทางกายวิภาคศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเรื่องประสาทชีววิทยาขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผมก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องกุ้งทะเลเนี่ยมานาน นับแล้วตอนนี้ก็น่าจะเกือบสี่สิบปีแล้วในเริ่มต้นเนี่ยผมไป ตั้งแต่จบแพทย์มาเนี่ย หลังจากจบแพทย์แล้วผมก็ไปทำปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์ที่นิวยอร์กนะฮะ ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของสมองก็จะทำในหนูเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากที่ทำในหนูประมาณสัก ไม่กี่ปี สองสาม ปีนะฮะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาขอให้ผมไปช่วยทำงานวิจัยในสมองกุ้ง ก็เป็นกุ้งก้ามกรามผมก็คิดว่าก็ก็สนุกดีเหมือนกันซึ่งไม่ใช่เฉพาะงานวิจัยเท่านั้นคือเป็นงานวิจัยด้วยแต่ขณะเดียวกันมันก็จะเป็นเรื่องการเพาะเลี้ยงโดยทั่วๆไปนะฮะรวมทั้งโรงเพาะฟัก รวมทั้งงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับสายพันธุ์ชีวิตส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นวิจัยเรื่องกุ้งมาตลอด เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ว่าทางสวทชเนี่ยเขาต้องการจะตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาสายพันธุ์กุ้งขึ้นเขาก็เชิญผมให้มาเป็นที่ปรึกษา ของ สถานที่นี้ซึ่งผมก็หาสถานที่ต่างๆทั่วประเทศมาหลายแห่งแต่ในที่สุดก็ได้มาที่ ที่ตรงนี้ที่ชัยยาที่ทุ่งสายชัยโดยที่ทางท่านอธิการบดีท่านอาจารย์ประเสริฐชิตพงศ์ตอนนั้นก็บอกว่าให้มาตรงนี้เอาไหมผมก็เห็นว่าเอ๊ะสถานที่นี้ดีก็เลยให้แนะนำให้สวทชเนี่ยมาใช้สถานที่นี้เพื่อได้ตั้งศูนย์ พัฒนาสายพันธุ์กุ้งขึ้นผมก็เป็นที่ปรึกษาอยู่ที่นั้นพอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย จนกระทั่งเกษียณทางมอ ก็ ก็ก็ก็ขอให้ผมมาช่วยงานหน้าที่รับผิดชอบของผมที่มอ ก็คือ ช่วยสอนนะฮะ ทั้งตั้งแต่เด็กนักเรียนมัธยมมอว ปริญญาตรี โท และก็เอกขณะเดียวกันก็ช่วย ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อที่จะ ทำเรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในเชิง จะเรียกว่าเชิงพาณิชย์ก็ได้นะเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ใหญ่โตประมาณ สองพัน กว่าไร่นะฮะที่ทุ่งสายชัย คนทั่วไปที่อยู่ในวงการกุ้งเนี่ยทั้งในและต่างประเทศถ้าถามว่าอาจารย์บุญเสริม มีความเชี่ยวชาญด้านไหนเขาจะตอบอย่างเดียวว่าโรคกุ้งค้นคว้าเกี่ยวเรื่องการ เลี้ยงกุ้งยังไงไม่เป็นโรคก็คือค้นคว้าเกี่ยวเรื่องเชื้อโรคต่างๆและนอกจากการค้นพบเชื้อโรคเหล่านี้แล้วเนี่ย ผมก็พยายามหาวิธีป้องกันให้กับเกษตรกรพอผมมองเห็นแล้วเนี่ยว่าการเลี้ยงกุ้งหรือสัตว์น้ำเชิงเดี่ยวมันก็เหมือนพืชพืชเชิงเดี่ยว ไปรอดยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้คือว่าให้เขาเลี้ยงในลักษณะที่เป็นผสมผสานแล้วอาจจะเลี้ยง ปลาในบ่อพักน้ำได้ไหมเช่นปลากระพงขาว แล้วก็อาจจะมีปลาเก๋า แล้วก็มีการเลี้ยงกุ้งด้วยเลี้ยงกุ้งให้ลดลงหน่อย แต่ว่ามีปลามีหอยมีอะไรอย่างอื่นที่เป็นสินค้าได้ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า integrated multi-trophic aquaculture จุดนี้ที่ผมจะเริ่มต้นทำที่นี่แล้วอยากจะเผยแผ่ต่อไปให้เกษตรกรที่ระดับที่ ยากไร้นะเขาได้ใช้วิธีนี้ เจอบ่อยมาก อุปสรรคเนี่ยผมคิดว่าก็เหมือนกับทุกๆคนแต่จุดแรกที่ผมทำคือ เมื่อเจอปัญหาที่คิดไม่ออกตอนนั้นผมนั่งสมาธิก่อนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มักจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างในสมองผมหรือจะมีคล้ายๆว่าค่อยๆมีคำตอบหรือว่าปรับความคิดของผมไม่ให้หมกมุ่นในเรื่องตรงนี้คิดอีกทางหนึ่งดีกว่าคิดในแง่บวกดีกว่า